ทริปนี้น้องแอนพาเรามาสูดอากาศบริสุทธิ์ริมชายหาดสวยๆ พร้อมกับแสงอาทิตย์ยามเช้าที่อนันตราหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปา จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ รีสอร์ทสุดหรูแบบนี้อยู่คู่กับหาดหัวหินมาเกือบ 20 ปีแล้วนะคะ ที่นี่เขาโดดเด่นด้วยการออกแบบรีสอร์ทและสปา ให้มีเอกลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมแบบไทย ที่ดูงดงามไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีก็ตามค่ะ และมากับสโมสรสุขภาพทั้งที ทริปนี้ก็ต้องไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าที่อนันตราเนี่ยเขามีรางวัลการันตีจากหลากหลายสถาบัน ซึ่งก็รวมถึงคอนเดนัส นิตยสารท่องเที่ยวชั้นนำของโลกว่าเป็นหนึ่งในสปาที่ดีที่สุดในโลกเลยละค่ะ ขึ้นชื่อนะคะว่าเป็นที่สุดแบบนี้ ที่นี่เขาก็ไม่ได้มีกิจกรรมแค่เล่นน้ำทะเลกันอย่างเดียวนะคะ เพราะที่นี่ยังมีกิจกรรมเพื่อสุขภาพอีกหลากหลายนะคะ ทั้งโยคะ on the beach สปานะคะ หรือว่าจะฝึกจิตสร้างสมาธิด้วยงานศิลปะอย่างการเพ้นแก้วก็ได้ค่ะ โอ้โห อากาศดีจริงๆ เลยละค่ะ 8 โมงเช้าของทุกๆ วันนะคะ ที่อนันตราเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมโยคะ on the beach ให้คนได้มาเล่นโยคะรับแสงแดดพร้อมกับสูดออกซิเจน เพิ่มความแข็งแรงของร่างกาย แล้วก็ช่วยในการสร้างสมาธิอีกด้วยเลยค่ะ ท่าโยคะแต่ละท่านะคะ ก็จะได้รับการสอนจากพี่วิทยากรใจดี และทริปนี้น้องแอนเขาก็ขยันตื่นเช้ามาร่วมเล่นโยคะกันด้วยละค่ะ นอกจากโยคะ on the beach แล้วก็คงขาดไม่ได้นะคะ กับเรื่องของสปา ซึ่งบอกไปแล้วนะคะว่าที่นี่เนี่ยติดหนึ่งในสปาที่ดีที่สุดในโลกเลย ว่าแล้วน้องแอนเขาก็เลยไม่พลาดที่จะใช้บริการของสปาค่ะ แต่ว่าจะสบายกันขนาดไหนก็ต้องดูกันเอาเองละค่ะ